มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Key to Success แล้วครับ อยากให้ท่านนั้นได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน วันนี้เราจึงมีผู้ที่ประสบความสำเร็จมาเล่าให้ท่านฟังครับ ว่าทำงานอย่างไรจึงประสบความสำเร็จได้ เชิญติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
ครับ ขอดังนะครับ
ดังครับ
คือ เอ่อย้อนไปนะครับ ก่อนทำกิฟฟารีนนะครับ ผมมีความคิดว่าเมื่อเราเป็นแบบนี้แล้วเราจะเป็นภาระของครอบครัวไหม
อ่า
ซึ่งจุดนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมเลือกกิฟฟารีน เพราะผมไม่อยากเป็นภาระของใครนะครับ เมื่อเกิดมาตรงนั้นนะครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งนะครับ เป้าหมายชีวิตเราก็เปลี่ยนไป เพราะเรามีความพร้อม คือความพร้อมในที่นี้หมายถึงความพร้อมในการตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะดำรงชีวิตอย่างอิสระ เพราะมีระบบสนับสนุนที่ดีจากความสำเร็จของกิฟฟารีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้นะครับ หรือเรื่องการยอมรับทางสังคม ก็ทำให้เรามีความกล้าที่จะวางแผนชีวิตมากขึ้นนะครับ ซึ่งจุดนี้คือสำคัญสำหรับคนอย่างพวกเรา เมื่อเราไม่มีความพร้อมทางร่างกาย สิ่งที่ที่เราขาดไปคือการกล้าในการตัดสินใจที่จะวางแผนชีวิต ซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะมี ถ้าคุณตกอยู่ในสภาพคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ผมประสบความสำเร็จมีรายได้ถึงจุดหนึ่ง และมีตำแหน่งถึงระดับหนึ่งนะครับทำให้ผมมีเป้าหมายที่จะเรียน การเรียนหนังสือคือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมีคุณค่า และสร้างการยอมรับให้กับผู้คนได้ แม้บุคลิกเราจะเป็นอย่างนี้ แต่เราก็เป็นด็อกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกคนจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคำว่าด็อกเตอร์มันเป็นเรื่องยากที่จะได้มา แต่ก็เป็นสิ่งที่ถ้าท่านแสวงหาท่านจะได้ แต่ต้องอยู่บนความพร้อมในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือผมเอาโอกาสทางธุรกิจไปต่อยอดสู่โอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันจากคนที่มองว่าจะเป็นภาระของครอบครัวและสังคม วันนี้ผมมาถึงจุดที่สูงสุด สูงสุดในการศึกษา ระดับปริญญาเอกคือจุดสูงสุดแล้วนะครับ ไม่มีปริญญาจัตวานะครับ ครับ
ถ้ามีก็คงเรียน
อัน ครับ อันนี้ อันนี้คือปริญญาสูงสุดแล้ว อย่างที่สองนะครับ เราต้องไปในจุดที่สูงที่สุด เพราะถ้าเราไม่ไปจุดนั้น เราจะกลายเป็นคนที่อยู่ต่ำสุด เพราะเราคือคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่สอง ผมต้องไปทำอาชีพ ทุกคนมีความใฝ่ฝันในสองลักษณะ คือการประสบความสำเร็จในธุรกิจ และการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครับ เพราะฉะนั้นอาชีพไหนที่ดูแล้วน่าจะอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมที่เป็นอาชีพชั้นสูงนะครับ ผมจึงพยายามที่จะสอบบรรจุ ปัจจุบันความฝันนั้นก็เป็นจริงนะครับ ผมสอบบรรจุครูได้นะครับ สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูนะครับ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ตอนนี้รอเรียกบรรจุอยู่นะครับ เหลือหกคน คาดว่าเปิดเทอมนี้ก็จะได้เห็นครูโจ๊กนะครับ
<laughs>
ก็จะไปบรรจุที่สพทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่สามที่เป็นความใฝ่ฝันและเป็นเป้าหมายคือการประสบความสำเร็จในกิฟฟารีน
ครับ
ตำแหน่งระดับต้นของผมที่ผมตัดสินใจสำเร็จคือตำแหน่งพาราไดซ์ นี่คือการตัดสินใจประสบความสำเร็จในพาราไดซ์เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับทีมงานที่ยังเป็นมอนสตาร์
<laughs>
ที่ยังเป็น silver
ฮะ
ให้เขามีแรงบันดาลใจนะครับ ขึ้นมาเป็น Gold ให้ได้ คนที่เป็น Gold ก็ค่อยๆกระเถิบตัวขึ้นมาให้ได้ อย่างน้อยๆตำแหน่งพาราไดซ์คือ standard ของกิฟฟารีน เป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปคือ Diamond Grand Paradise นะครับ ครับ นั่นคือเป้าหมายทั้งสาม
ครับ
และสิ่งที่ได้จากกิฟฟารีนอย่างหนึ่งคือ เมื่อเรามีความพร้อมในเรื่องของรายได้ เราก็มีโอกาสได้ตอบแทนผู้มีบุญคุณ ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ มีบ้านสองหลัง
อ่า
มีรถตู้มูลค่าล้านกว่าหนึ่งคัน และตัดสินใจเอาความสำเร็จในกิฟฟารีนไปต่อรองกับคุณพ่อ ซึ่ง ซึ่งพ่อของผมรับราชการทหาร และต้องไปปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในทุกปี เป็นความเสี่ยงที่ผมไม่ต้องการให้เกิดขึ้นกับคนที่ผมรัก เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจสำเร็จในกิฟฟารีนเพื่อให้พ่อลาออกจากการเป็นทหาร ปัจจุครับ ปัจจุบันนี้พ่อลาออกแล้วนะครับ และมาบรรจุเป็นพนักงานขับรถ ให้กับผมเองนะครับ
ขับรถให้เขาเอง
ก็ คือพอลาออกก็เงินเดือนลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ต้องเป็นหน้าที่ของผมในการซ่อมให้พ่อนะครับ
<laughs>
เดือนละ หนึ่งหมื่น บาททุกเดือนนะครับ ให้เงินเดือนพ่อนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ครอบครัวเราอยู่อย่างสมดุลนะครับ กิฟฟารีนคือธุรกิจที่ทำให้ชีวิตของคนที่จะทำมีความสมดุล แต่ต้องใช้เวลาในระดับหนึ่ง ไม่ใช่จะพลิกฝ่ามือเป็นไปไม่ได้นะครับ มีขั้นมีตอน มีวิธีการ มีระยะเวลาพอสมควรนะครับ จึงจะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านท้อแท้นะครับ ท่านถามตัวเองว่าท่านใช้เวลากับกิฟฟารีน กี่วันกี่เดือน มันเหมาะสมกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วหรือยังนะครับ ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ต้องบอกว่าฟังเรื่องราวทุกๆครั้งเนี่ยก็จะเกิดความประทับใจว่า กำลังใจของคนหนึ่งคนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโลกทั้งโลกของเขาได้จริงๆนะครับ จากความรู้สึกที่กลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระของที่บ้าน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเสาหลัก
เป็นผู้ดูแลครอบครัว
เป็นผู้ดูแลครอบครัว
เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ก็ต้องถือว่านี่คือจุดที่ต้องบอกว่ากำลังใจมันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้จริงๆนะครับ มาถามคุณเก๋บ้างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่กำลังใจเต็มเปี่ยมไม่แพ้กัน ทันทีที่เริ่มต้นก้าวเข้ามาแล้ว การเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเชิงของคุณภาพชีวิตที่เราต้องการ เราได้รับอะไรไปแล้วบ้างฮะจากกิฟฟารีนมาจนถึงวันนี้ครับ
ค่ะ ก็สิ่งที่ได้รับนะคะ ก็คือนอกจากรายได้นะคะ ก็มั่นคงเนาะ แล้วก็จะมี อ่า สิ่งหนึ่งก็คือ ได้ให้ลูกอะไปเที่ยวตอนที่ติดสิงคโปร์เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็น
ครับ
เป็น คือไม่ ไม่ได้คิดฝันนะคะ เพราะว่าเราทำอาชีพค้าขาย ถ้าไม่ได้เข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนก็คงจะไม่มีโอกาสนะคะ ก็ถือว่า ได้ให้ของขวัญลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เป็นมีลูกชายที่น่ารักมาก แล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ
ฮะเขาไปเที่ยวกับเรา ครับ ครับ
แล้วก็ อ่า อีกสิ่งหนึ่งก็คือได้เอาเงินกิฟฟารีนนะคะ ไปออกรถคันที่สองนะคะ
ครับ
ก็เป็นเงินกิฟฟารีนล้วนๆเลยอะค่ะ ก็ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า ตัวเองทำค้าขายก็ยังไม่กล้าผ่อนรถเลยนะคะ เพราะมันไม่มีความแน่นอนนะคะ ก็ธุรกิจนี้ให้ความแน่นอน ค่ะ แล้วก็ อ่า ได้โบนัส หกหมื่น ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
แล้วสิ่งอีกอย่างก็คือได้รับความอบอุ่นนะคะ จากครอบครัวกิฟฟารีน ได้มิตรภาพ ก็ได้สิ่งดีๆค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ถือปรบมือให้กับการ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขที่ตัวเองต้องการด้วยนะครับ
เก๋มีกำลังใจจากครอบครัวนะคะมี
วันนี้มี
มี มีมีสามีและลูกที่น่ารักมากๆแล้วก็คอยดูแลตลอดนะคะ
มีครอบครัวมาให้กำลังใจด้วย ครับ ครับและลูกๆต้องบอกว่าลูกเนี่ยเวลาไปที่ศูนย์จะเห็นคุณเก๋และเห็นลูกเขาด้วย
ค่ะ ค่ะตลอดเวลา
เพราะว่าลูกของคุณเก๋เนี่ยเขาก็จะมาแล้วเขาก็จะพูดเรื่องกิฟฟารีนได้เก่งมากด้วยใช่ไหมฮะ ผมจำได้เวลาเขาจะเล่าเรื่องสินค้าเล่าเรื่องอะไร พูดง่ายๆเขาเขาบางทีไปทำงานกับเราด้วยเลย
ไปค่ะ ไปคลุกคลีตลอดค่ะ แล้วอย่างงานประชุมก็จะเอาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ ครับเพราะว่าก็เริ่มเริ่มเริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มโตแล้ว เป้าหมายต่อไปครับคุณเก๋ เรามาถึงตำแหน่ง Paradise และในเวลาที่ไม่นานเลยนะครับ คุณเก๋วางแผนกับกิฟฟารีนต่อไปในอนาคตยังไงบ้างครับ
เป้าหมายต่อไปนะคะ เมื่อตัวดิฉันได้สำเร็จในตำแหน่ง Paradise นะคะ เป้าหมายต่อไปก็คือการที่จะทำให้ทีมงานของดิฉันนะคะ เป็น Paradise เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็คือไม่ใช่ว่าเราสำเร็จคนเดียวนะคะ คือต้องอ่าช่วยให้ทีมงานสำเร็จด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นั่นคือเป้าหมายว่าอยากให้ทีมงาน
ค่ะ เป้าหมายใช่ค่ะ
นะครับ ทีมงานที่ที่มาอยู่กับเราตอนนี้เนี่ยเป็นผู้นำมือรองในตำแหน่งที่ถัดจาก Paradise ลงไปเนี่ย
ค่ะ
ที่จ่อคิวจะขึ้น Paradise เนี่ยก็มีหลายท่านเนี่ยฮะ
ค่ะ มีค่ะ มีวันนี้ก็มาด้วยค่ะ ก็พี่สมพรซองเงินนะคะ คนนี้ก็ติดเกาหลีอะค่ะ
อยู่
ไป
ปรบมือกับคุณ
ไหมครับ
มาค่ะ
สมพรเชิญค่ะ
โชว์ตัวไหมครับ
โชว์ตัวนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
เออตรงโน้นค่ะโอ้ค่ะ
อยู่ทางด้านหลังอ๋อครับ
ติดเกาหลีด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับทีมนะครับ อยาก อยากจะถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถามคุณโจ๊กด้วยแล้วเดี๋ยวจะถามคุณเก๋ด้วย อยากจะให้ช่วยฝากข้อคิดหรือกำลังใจดีๆให้กับสำหรับเพื่อนนักธุรกิจด้วยกัน ที่อยากจะประสบความสำเร็จกับกิฟฟารีนนะฮะ
เพราะในชีวิตจริงของคนเราก็มีหมดกำลังใจบ้าง
ฮะ
ท้อบ้างนะคะ
ครับ
อยากให้คุณโจ๊กและคุณเก๋เนี่ย เอ่อ ให้ข้อคิดอะไรที่คิดว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสบายใจขึ้นค่ะ
ครับ
ครับก็ในฐานะที่อยู่ร่วมอาชีพนะครับในห้องนี้เมื่อท่านมาในวันนี้นะครับผมถือว่าทุกท่านคือเพื่อนร่วมอาชีพ เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของต้นทุนที่มาไม่เหมือนกัน แต่ใครจะมีความเก่งในการใช้ต้นทุนที่ท่านหลงเหลืออยู่ ผมใช้คำนี้นะครับต้นทุนที่ท่านหลงเหลืออยู่ ท่านไม่คงไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรมาเลยนะครับแต่ละคนมีต้นทุนที่แตกต่างกัน แต่ท่านมาเห็นโอกาสทางธุรกิจของกิฟฟารีน ทีนี้ทำยังไงถึงจะลงทุนจากต้นทุนที่หลงเหลืออยู่นั่นแหละให้เกิดกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นผมเองนะครับอยู่ในกิฟฟารีนมาสิบสามปี ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองและทีมงาน ผมเห็นความเป็นไปได้ในกิฟฟารีนสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือในเนื้องานของกิฟฟารีนถ้าท่านได้สัมผัสท่านได้ลงมือทำจริงๆท่านก็จะพบว่าในเนื้องานนั้นมีอุปสรรคไม่แตกต่างกัน ทุกคนเจออุปสรรคคล้ายๆกันนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่นั่งอยู่บนนี้นะครับ ทุกคนเจออุปสรรคเหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่า มันก็สำเร็จสิ มันพิการ อยากจะบอกว่าความพิการไม่ใช่เหตุผลในการสร้างความสำเร็จสำหรับผม downline ลูกค้าไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความสงสาร เพราะถ้าเขาสงสารเขาจะสงสารแค่ครั้งเดียว ซึ่งนั่นคือความสำเร็จที่ไม่ยั่งยืน แต่สำหรับการทำงานตลอดสิบกว่าปี มันอยู่ที่ความสม่ำเสมอของเรานะครับ แล้วก็วิธีการของเราในการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกท้อแท้นะครับ อยากให้ท่านนึกถึงเพื่อนร่วมธุรกิจสองท่านนี้ที่อยู่บนนี้ ซึ่งทำงานเนื้องานเดียวกันกับท่าน บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้ เจออุปสรรคเหมือนกัน แต่ จะทำยังไงให้ไปสู่ความสำเร็จ เพราะ เนื้อใหญ่ใจความของการทำกิฟฟารีนคือความสำเร็จไม่ใช่อุปสรรค เราให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่ากัน ถ้าท่านให้ความสำคัญกับความสำเร็จ อุปสรรคมันเล็กนิดเดียวนะครับ
ครับ ต้องบอกว่าทุกๆคำพูดนะครับที่เราได้ฟังจากคุณโจ๊กต้องบอกว่าเป็นคำพูดที่เหมือนกับเราอ่านหนังสือดีๆสักหนึ่งเล่มแต่เป็นหนังสือที่หายากมากและถ้าวางแผงคงต้องตีพิมพ์เป็นสิบสิบครั้งแน่นอนนะครับแต่เราสามารถนำช่วงเวลาที่มีอยู่ประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้วันนี้ไปเรียกว่าได้พลังต้องบอกว่าโดยอย่างผมเองดำเนินรายการเนี่ยกลับไปเนี่ยพลังเต็มเปี่ยมเลยนะครับนั่งฟังอยู่การที่คนเราหนึ่งคนจะจัดการกับต้นทุนที่ตัวเองมีอยู่และทำต้นทุนที่มีอยู่ให้เกิดกำไรสูงสุดนั่นคือวิธีคิดที่ที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
ที่ถูกที่สุดค่ะ
ครับมาถึงคุณเก๋บ้างนะครับต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนฝากข้อคิดหรือกำลังใจดีๆให้กับเพื่อนๆนักธุรกิจด้วยกันครับเรียนเชิญครับ
ค่ะก็อ่าจริงๆแล้วนะคะอยากจะบอกว่ากำลังใจเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือจากตัวเรานะคะคือเราต้องสร้างมันขึ้นมาเองมันถึงจะมีคุณค่าแล้วมันถึงจะมีพลังนะคะก็อยากให้ศึกษาเนื้องานดูดีๆนะคะว่าเอ่อว่างานของเรามันคืออะไรก็คือหัวใจของมันคืออะไรบางครั้งเราอาจจะยังยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังทำไม่ถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเพิ่งท้อแล้วการที่เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะคะก็คืออย่าหยุดคือให้มองที่เราสองคนอย่างเงี้ยนะคะคือถ้าเราทำได้ทุกๆท่านก็ต้องทำได้ค่ะ
ครับผมปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเรียนเชิญคุณหมอสักหน่อยนึงนะครับใน
ก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่าวันนี้ที่หมอตั้งใจเชิญทั้งสองท่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คืออยากให้สองท่านมาแชร์สิ่งดีๆและหมอก็อยากจะมีอะไรบางอย่างบอกกับทั้งสองท่านด้วยนะคะหมอก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับท่านแหละอย่างที่คุณโจ๊กพูดน่ะใครบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยท้อแท้มันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่หมออยากจะบอกว่ากำลังใจของหมอเนี่ยอยู่ที่นักธุรกิจกิฟฟารีนทุกคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อหมอพบคุณโจ๊กพบคุณเก๋หรือหลายๆท่านที่ถือว่ามีการทำงานที่ยากลำบากกว่าคนอื่นเนี่ยนะคะ ความชื่นชมที่หมอมีต่อคุณโจ๊กและคุณเก๋ก็เป็นกำลังใจหนึ่งที่ทำให้ผลักดันให้หมอเนี่ยดูแลกิฟฟารีนต่อไปด้วยความสุขเช่นเดียวกันนะคะก็อยากให้น้องทั้งสองท่านมีความรู้สึกตรงนี้ด้วยนะคะหมอคิดว่างานของเราเนี่ยเป็นงานของความรักงานของความสุขและงานของความสำเร็จนะคะตัวอย่างของทั้งสองท่านที่เชิญมาในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่หมออยากจะบอกทุกท่านนะคะว่าหมอต้อยน่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกๆวินาทีนะคะแต่บางครั้งเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้และอย่างที่คุณเก๋และคุณโจ๊กพูดกำลังใจนั้นต้องถูกสร้างด้วยตัวเราเองจากวิธีคิดและวิธีการที่ถูกต้องแต่หมอบอกสั้นๆและหมอพูดเสมอนะคะว่าสิ่งที่หมอได้วางรากฐานให้กับทุกท่านโดยแท้จริงแล้วถ้าท่านเข้าใจเหมือนที่คุณโจ๊กเข้าใจเหมือนกับที่คุณเก๋เข้าใจท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จของคนในกิฟฟารีนก็คือท่านได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้างอย่างแท้จริงนะคะและนี่คือความมั่นคงที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่มีอยู่ในทุกวันนี้นะคะก็อยากจะฝากกำลังใจถึงทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะว่าสิ่งข้อคิดเล็กๆน้อยๆของทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่ของหัวใจสองดวงนะคะที่ไม่เคยย่อท้อและเดินไปข้างหน้าด้วยความสง่างามมากที่สุดนะคะแม้ว่าสุขภาพจะไม่อำนวยแต่หมอเชื่อว่าด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านมีความสง่างามของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่น้อยไม่น้อยหน้าใครเลยในแผ่นดินนี้จริงไหมคะนะคะปรบมือดังๆให้ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ และต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในนามของกิฟฟารีนเนี่ยกิฟฟารีนมีความสุขที่เห็นทั้งสองท่านมีความสุข
มีความสุขค่ะ
นะครับ และผมก็เชื่อว่าทั้งสองท่านวันนี้เนี่ยเป็นสองท่านที่ไม่ได้เป็นผู้ที่รอกำลังใจจากคนอื่น แต่เป็นสองท่านที่สามารถสร้างกำลังใจให้ผู้อื่นได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับ
และหมอก็จะมีความสุขมากเลยที่ได้ประดับเข็ม Diamond Grand Paradise ให้กับทั้งสองท่านบนเวทีนะคะ
ครับ วันนี้การเสวนาของเรานะครับ ก็คงจะเสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้ และผมเชื่อมั่นนะครับ ขออนุญาตยืมคำพูดว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับความสำเร็จ อุปสรรคก็เล็กนิดเดียวนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ
วันนี้ Key to Success คงทำให้ท่านนั้นได้แนวคิดที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้จากผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนครับ ผมมั่นใจนะครับ ถ้าท่านนำเทคนิคเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับทีมงาน ธุรกิจที่ท่านเป็นเจ้าของนั้น ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ สามารถที่จะไปดูที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กิฟฟารีนแชนแนล หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีนแชนแนล ดอท คอม เพื่อที่จะย้อนดูคลิปต่างๆนะครับที่เราได้ขึ้นเอาไว้ใน YouTube หรือถ้าอยากจะเขียนแนะนำรายการนะครับ ก็เขียนอีเมลมาหาผมได้ที่ key to success at giftgreenchannel dot com เรื่องราวของความสำเร็จครับ ยังมีอีกมากมาย Key to Success จะไปค้นหามาให้ท่าน เพื่อให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจกิฟฟารีน ธุรกิจที่ท่านคือเจ้าของ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ